สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกันตอนที่สองนะครับกับรายการเปิดกล่องส่องโมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเรือรบยามาโต้นะครับขนาดหนึ่งต่อเจ็ดร้อยจากทามิยะนะครับ เรือประจันบานจากกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกที่สอง เป็นเรือรบขวัญใจของเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับยามาโต้หนึ่งต่อเจ็ดร้อยตัวนี้นะครับ มาในรูปแบบของ Waterline Series นะครับก็คือ จะ ไม่มีใต้ท้องเรือนะครับผม แล้วก็ขนาดกล่องนะครับ ยาว สามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับสูง สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างในดูกันเลยครับ ครับเราก็จะมาเปิดดูในกล่องกันนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้างสำหรับเรือยามาโต้หนึ่งต่อเจ็ดร้อยของทามิยะตัวนี้นะครับ อ่านี่ก็เปิดกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆก็จะถูกบรรจุมาในซองพลาสติกใสนะครับ มี หลายซองด้วยกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวลำเรือนะครับอ่าด้านล่างเป็นตัวท้องเรือสีแดง นะครับ อ่าอันนี้เป็น เขียนว่า Waterline Series เดี๋ยวเราเปิดดูอีกทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ ชิ้นนี้ เหมือนจะเป็นป้อมปืนนะครับส่วนประกอบมีสองถุงชิ้นใน สองแผงในถุงด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มีสองแผงด้วยกันเหมือนกันครับมีดีคอลลายน้ำด้วย ชิ้นเล็กๆเหมือนจะเป็นรูปเรือ อ่ารูปเครื่องบินนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนมีป้อมปืนนะครับแล้วก็มีบริเวณหน้าลำเรือ นะครับนี่ก็พลิกให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็จะมีใบต่อนะครับมาในกล่อง อันนี้เดี๋ยวของเรียงแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นใบต่อนะครับเรือประจันบานยามาโต้นะครับ เรือสมัยสงครามโลกครั้งที่สองของกองทัพญี่ปุ่น นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็แกะชิ้นส่วนออกมาเรียงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาหยิบดู ทีละแผงกันนะครับ อ่าเริ่มจากที่ แผงแรกนะครับแผง A นะครับ แผง A นะครับจะมีเขียนอยู่มุมซ้ายบนนะครับ มีสองชิ้นด้วยกัน นะครับอันนี้น่าจะเป็นบริเวณ ดาดฟ้าเรือนะครับ เป็นตัวที่เป็นเหมือนกับป้อม หอบังคับนะครับ ในชิ้นส่วนมาก็เป็นพลาสติกเนี่ยจะเขียนว่าชิ้นส่วน A แล้วก็สังเกตว่าแต่ละจุดจะระบุหมายเลขสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้เพื่อนๆสามารถไปเทียบได้จากตัวคู่มือนะครับ อันนี้ก็ให้ดูทั้งสองอันเลย นะครับอ่าครับเราก็จะไปดูแผงถัดไปกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น แผง B นะครับนี่ผมแกะจากถุงมาหมดแล้ว นี่ก็จะระบุไว้เช่นกันแผง B นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นบริเวณตรงหน้าลำเรือ แล้วก็แต่ละส่วนจะมีป้อมปืนป้อมปืนใหญ่ของยามาโต้นะครับ นี่นะครับก็จะมีชิ้นส่วนให้เพื่อนๆเห็นดังนี้ แต่ต้องใช้ครีมตัดนะชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าแล้วก็ในอันนี้ก็จะมี ดีคอลายน้ำมาด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าติดตรงไหนนะต้องไปดูในคู่มือเอานะครับ อ่าใน ชิ้นค่อนข้างเล็กนะครับ อ่าแผงต่อไปนะครับเป็นแผง C นะ นี่นะครับก็จะเป็นแผง C ก็จะ มีส่วนประกอบของป้อมปืนเล็กนะครับตะกี้เราเห็นป้อมปืนใหญ่ไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นแผง C มีป้อมปืนเล็กแล้วก็มีปากกระบอกปืน นะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้มาสองแผงนะ ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับขนาดเล็กก็จริงแต่ว่าก็ สังเกตว่าละเอียดมากทีเดียว นะครับชิ้นส่วนเยอะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนแต่มันจะมี เราจำเป็นต้องใช้ครีมตัดนะตัดออกมาจากตัวแผง นะครับ เนี่ยชิ้นส่วนอ่าสองแผงนี้จะเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นตัวปืนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นปืนใหญ่นะ ผมยังไม่ได้ดูในแผงอีกทีนะครับยังไม่ได้ดูในใบต่อ อ่ะเดี๋ยวไปดู แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ชิ้นเล็กผมไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูจากใบต่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปไล่ดูในใบต่อกัน อ่าสำหรับอันนี้เป็นแผงสุดท้ายในกล่องนะครับ อันนี้จะเขียนว่าแผง W นะครับ W นะครับ อาจจะเห็นว่าจะมีเครื่องบินลำเล็กนะครับแล้วก็ มีเรืออยู่อ่านี้เป็นเครื่องบินมีเรืออยู่อันนี้เป็นเรือเล็กนะครับ นี่นะครับ น่ารักชิ้นเล็ก ละเอียดทีเดียวก็มีเป็นปืนกลเล็กปืนกลประจำเรือนะครับ อ่าอันนี้จะมาเหมือนกันทั้งสองแผงนะ เหมือนกันทั้งสองอันเลย นะครับ นะครับการเรียงตำแหน่งเหมือนกันหมดนะครับแผงแบบเดียวกันนะครับแล้วก็มีเบอร์กำกับชิ้นส่วนหมด ในนี้ก็จะมีสี่สิบกว่าจุดนะครับที่เป็นชิ้นส่วนเล็ก อ่าชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวเรือนะครับอันนี้ มันจะเป็นสองชิ้นนะถอดออกจากกันได้นะครับ อ่าจะมีท้องเรือเป็นสีแดงแล้วก็ตัวเรือเป็นสี เทานะครับเพื่อนก็สามารถ ประกอบการติดกาวแล้วก็ อ่า ทำให้สีสมจริงขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็ไล่ให้ดูชิ้นส่วนกันก่อน นะครับ นี่พลิกให้ดูอีกด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนถัดไป อันนี้เดี๋ยวผมประกบประกบคืนมันก่อนนะครับ วางไว้ อ่าครับแล้วก็ก็มาจุดอ่าเป็นดีคอนะครับ จะเป็น ธงชาติญี่ปุ่นนะครับ สัญลักษณ์ เอาไว้ติดที่เรือนะครับ อ่ามาด้วยกันสองแผ่นนะครับ อันนี้ก็ต้องเพื่อนต้องเพื่อนเพื่อนต้องตัดนะครับ เราค่อยไปแปะ อ่าต่อมาเราจะมาดูที่ ใบต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบอธิบายวิธีการประกอบนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆไล่ไปนะครับ ตั้งแต่ ท่านตัวลำเรือนะครับ มาที่ ตัวหอบังคับการบินนะครับ ด้านบนอันนี้นะครับ สะพานเดินเรือนะครับ เขียนว่าเบอร์สี่นะครับ Main Bridge Assembly นะครับ ก็เราก็ไล่ชิ้นส่วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีคำอธิบายทั้งภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ออกก็ให้ลองสังเกตสังเกต จากรูปประกอบไปนะ เขาจะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียด การติดแต่ละจุดเนี่ยเราก็ต้องใช้กาวช่วยในการติดนะครับ ต้องระวังนิดนึงว่าเวลาชิ้นส่วนที่มันเล็กมากๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆตัดมาเนี่ย ก็ต้องวางให้ดีๆ บางคนเคยทำแล้วเล่นแล้วก็ อาจจะ มีการร่วงหล่นหายไปบ้างนะครับ ต้องวางเก็บไว้ให้ดีๆ ก็จะ ใบประกอบนี้จะมาด้วยกันสองหน้านะครับ พับอยู่แล้วก็ อธิบายขั้นตอนตั้งแต่ต่อลำเรือจน ไปถึงชิ้น ประกอบสำเร็จนะครับ อ่าแล้วก็มาส่วนอีกอันนึงนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบอธิบายสีนะ นี่นะครับ จะบอกสีไว้หมดเลย จะมีรหัสของทามิยา ซึ่งทามิยาเขาหลักๆเขาจะใช้ตัวสีอะคริลิก นี่นะครับ ก็จะระบุไว้ตัวที่เป็น X ก็คือสีธรรมดานะครับ ถ้าเป็นมีตัว F ด้วยรหัส เอ็กซ์ เอฟ นี่คือจะเป็นสีด้านนะ มันเขียนว่า flat นะ flat yellow flat black นะครับ ก็ไล่ดูเอานะครับ อันนี้ก็จะใช้หลายสีทีเดียว ก็จะมีระบุว่าแต่ละตำแหน่งของเรือนะครับ ใช้สีไหน นะครับ เนี่ยทั้งดาดฟ้าเรือนะครับ ป้อมปืน ธงชาตินะครับ อันนี้เรือเล็กนะครับ อันนี้ แต่ละส่วน นะ ใบต่อก็จะเป็น แล้วก็ตัวเครื่องบิน เครื่องบิน อะไรเนี่ย โฟร์แพน เครื่องบินน้ำนะ จะมีสองแบบด้วยกัน ครับแล้วมาที่ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับกับ ชิ้นส่วนที่มันอยู่ในกระดาษนี้ครับเขียนว่า water line นะครับ นี่ก็ผมลองแกะมาดูนะ มันเป็น เหมือน ชิ้นส่วนโลหะสองอันแต่อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ใช้ทำอะไรทีนี้พอมาดูตามคู่มือเนี่ย มันจะอยู่ในชิ้นอยู่ในอันที่ คู่มือเบอร์สิบนะครับ อ่าเนี่ยมันจะ ระบุไว้ตรงนี้ พอดูตามคู่มือเนี่ยเหมือนเอาไว้ ถ่วงน้ำหนักที่ใต้ท้องเรือหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นี่นะครับก็คือดูตามใบต่อ นะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับของ ยามาโตะ หนึ่งทับเจ็ดร้อยของทามิยะตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการเปิดกล่องส่องโม อี พี สองนะครับ เรือรบประจันบานยามาโต้หนึ่งต่อเจ็ดร้อยจากทามิยะนะครับ อ่ะก็เปิดกล่องให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนตอนหน้าจะเป็นโมเดลตอนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากเพื่อนติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับฝาก Subscribe หากมีคำติชมประการใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ